สรุปข่าวรอบสัปดาห์ระหว่างวันที่ 14 ถึง 18 กุมภาพันธ์ 2565 โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน มีภารกิจดังต่อไปนี้ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายอรรถกร นวลกระจ่าง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน มอบหมายให้นางสาวณัฐยา กองแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นางจารุมาศ ทุ่งแสงทิวากร น
มีปัญัหาจะปรึกษาภัย
กวิชาการแรงงานชำนาญการ
ช่วยไขปัญหา
ร่วมกับศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 5 จังหวัดลำปาง ตรวจสถานประกอบกิจการในพื้นที่จังหวัดน่าน เพื่อป้องกันและแก้ไขการประสบอันตรายในการทำงานจำนวน 3 แห่ง วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายอรรถกร นวลกระจ่าง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน มอบหมายให้นายวิษณุกร ปุญญกาญจนะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นายณัฐดนัย ใจยศ นักวิชาการแรงงาน และนางสาวณัฐทิวา แสนปูน นักวิชาการแรงงาน ออกรับคำร้องนอกสถานที่ราชการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายอรรถกร นวลกระจ่าง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน พร้อมด้วยนางจารุมาศ ทุ่งแสงทิวากร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุม เพื่อรับการตรวจราชการของท่านภูมา ธรรมกุล หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานและคณะ ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคม ชั้น 2 เวลา 13:30 น.นายอรรถกร นวลกระจ่าง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One จังหวัดน่าน ครั้งที่ 1/2565 ณ ห้องประชุมเจ้ามหาพรหมสุรธาดา ชั้น 6 ศาลากลางจังหวัดน่าน โดยมีนายชัยณรงค์ วงศ์ใหญ่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานการประชุม
ช่วยกันส่งเสริมเพิ่มพูนสวัสดิการ เพิ่มพลังให้คนแรงงาน ผู้ประกอบการมีพลังชีวิต